เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอิ้นว่าตั้งแต่ไปฮอดโดมพี่น้อง ทุกคนนี่แบบครึกครื้นมากๆนะคะ เพราะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เหมือนเป็นตลกประจำวงนะคะ คันเอาไปเล่นตลกได้นี่กะไปเล่นแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้ก็ถือว่าครึกครื้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในทุกส่วนพี่น้อง ถือว่าฝึกฝนฝึกซ้อมกันอย่างหนักจริงๆ เพื่อผลงานออกมาที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับในวันที่ 21 กันยายนนี้นะคะ ก็สิเป็นวันเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะคะ สำหรับในวันที่ 21 นี้นะคะ ก็มีในรูปแบบของออนไลน์นะคะ ไลฟ์สดกลุ่มปิด แล้วก็ในรูปแบบหน้างาน ส่วนคนที่บ่สามารถเดินทางไปหน้างานได้พี่น้อง ก็สิมีเป็นรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิด ก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้พี่น้อง บัตรราคา 149 ในวันนั้นก็จะมีทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ หรือว่าโตเกียวบันเทิงศิลป์นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สิมาปะทะกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใด บอกเลยนะคะว่าบัตรราคา 149 ในไลฟ์สดกลุ่มปิดถือว่าคุ้มมากๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ในวันนั้นนะคะ ก็มีเอิ้นว่าเป็นรถแห่พี่น้อง รถแห่สามคันนะคะ สามคันเล่นพร้อมกันนะคะ กะมารอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด อลังการ ขนาดเว้าส่ำนี้นี่ก็อลังการแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ไม่เคยเห็นคณะหมอลำทางใดที่เฮ็ดอลังการส่ำบอสโจ ที่แบบสิเอาฮอดรถแห่มาเล่นให้เบิ่ง แล้วก็สิเอาอันคณะอื่นมาแบบปะทะกันพี่น้อง บ่เคยเห็น เพิ่งเคยเห็นตั้งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้อง กะยอมใจอีหลี ยอมใจสำหรับความคิดของบอสโจ ยมนินทร์เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่สุดยอดมากๆนะคะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้สิบ่ได้มาเว้าถึงการเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง แต่ว่าสิมาเว้าถึง FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นนะคะ ล่าสุดพี่น้อง สำหรับ FC อุ๋งอิ๋งถึงกับไม่ทน ได้มีการออกมาโพสต์ยาวถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ในกลุ่มบ้านฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง บอกเลยนะคะว่าสำหรับโพสต์โพสต์นี้เป็นโพสต์ที่ยาวมากๆ แต่ว่าหลายคนได้อ่านกะพากันแห่แสดงความคิดเห็นกันรัวๆพี่น้อง เอิ้นว่าเป็นโพสต์ที่ได้ใจ FC แฟนคลับหลายคนไปเต็มๆเลยวันเถาะ แอดมินได้เห็นกะอดสิเอามาเว้าให้ FC ฟังบ่ได้นะคะ นี่พี่น้อง สำหรับ FC ท่านนี้ก็บ่ขออนุญาตอ่านรายชื่อเพิ่นนะคะ เพิ่นกะได้มีการออกมาโพสต์ร่ายยาวถึง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะว่า เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งนะคะว่า ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ตั้งแต่ได้จับมือน้อยอีหล่าได้ลายเซ็น ผมพูดได้คำเดียวว่าชีวิตของผมดีขึ้นในเรื่องการเงิน เพราะก่อนหน้าผมมีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดตลอด ชักหน้าไม่ถึงหลัง ช่วงที่ได้จับได้สัมผัส ผมได้ตั้งจิต ขอแต่ทำมาหากิน มีแต่เงินทองไหลมา อย่าได้ติดขัด สิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ผมก็ต้องเชื่อตลอดระยะเวลาเกือบ 5 เดือน การเงินผมดีขึ้น หนี้สินเริ่มหมด มีเหลือ ส่งให้ลูกกินใช้ ทั้งๆที่ทำมาหากินปกติทุกอย่าง บางวันผมเงียบแต่รายได้จากตรงนั้น ตรงนี้มาเพิ่มตลอด ทำให้ไม่ติดขัดหรือขัดสน ขอบคุณมือน้อยๆอีหล่าเด้อ อ้ายจะติดตามผลงานตลอดนะ พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใด เอาก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องแบบนี้นี่นะคะ คนที่เอิ้นว่าบ่เชื่อในเรื่องแบบนี้กะบ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ว่าสำหรับ FC ท่านนี้นะคะ เพิ่นกะได้เอามาเว้าอีหลีนะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งบ่ได้จ้างให้เพิ่นมาเว้า บ่ได้จ้างให้เพิ่นมาโพสต์พี่น้อง แต่เพิ่นออกมาโพสต์ด้วยแบบเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวสิอ่าน FC แฟนคลับได้ฟังอีกทีหนึ่งพี่น้องว่าเพิ่นโพสต์ว่าจั่งใด เพิ่นก็บอกว่า ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ตั้งแต่ได้จับมืออีหล่าน้อยได้ลายเซ็น ผมพูดได้คำเดียวว่าชีวิตของผมดีขึ้นในเรื่องการเงิน เพราะก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดตลอด ชักหน้าไม่ถึงหลัง ช่วงที่ได้จับได้สัมผัส ผมได้ตั้งจิตไว้ก่อนนะคะ ขอทำมาหากินมีแต่เงินทองไหลมาเทมา อย่าได้ติดขัด สิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ผมก็ต้องเชื่อตลอดระยะเวลาเกือบ 5 เดือน การเงินผมดีขึ้น หนี้สินเริ่มหมด มีเหลือส่งให้ลูกกินใช้ ทั้งๆที่ทำมาหากินตามปกติทุกอย่าง บางวันคนเงียบแต่รายได้จากตรงนั้นจากตรงนี้มาเพิ่มตลอด ทำให้ไม่ติดขัดหรือขัดสน ขอบคุณมือน้อยๆอีหล่าเด้อ อ้ายจะติดตามผลงานตลอดไปนะนะคะ ถ้าไม่เจอกับตัวจะไม่รู้เลยค่ะพี่น้อง บางคนบอกว่าเป็นหยังคนคือพากันแห่ไปติดตามอุ๋งอิ๋งหลายแท้ น้องมีอีหยังดี คันบ่พ้อกับเจ้าของก็บ่รู้อีหลีแหละค่ะพี่น้อง อย่าง FC ท่านนี้นะคะ เพิ่นก็ตามที่ได้อ่าน FC แฟนคลับได้ฟังกัน เพิ่นก็บอกว่าชีวิตของเพิ่นนี่ดีขึ้นนะคะ จากปกติจากก่อนหน้านี้นี่นะคะ ก่อนที่จะได้มาสัมผัสกับมืออุ๋งอิ๋ง ก่อนที่จะได้มาหาอุ๋งอิ๋ง มาเห็นอุ๋งอิ๋งนี่พี่น้อง ก่อนหน้านี้คือว่าในเรื่องของการเงินนี่ติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ แต่หลังจากที่ได้มาสัมผัสมือหมานของอุ๋งอิ๋ง วันเถาะหลายคนเอิ้นว่าเป็นมือหมานของน้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็ชีวิตหลังจากนั้นดีนะคะ ในขณะที่สัมผัสมือน้องก็ได้มีการเอิ้นว่าตั้งจิตนะคะ ก็ตั้งจิตก็ขอตามที่แอดมินได้อ่านให้ FC แฟนคลับได้ฟังกันนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากะเอิ้นว่ามีหลายคนที่ ประสบความสำเร็จ มีหลายคนที่ได้ตามประสงค์หลายคนแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ใครที่แบบได้มาสัมผัสกับมืออุ๋งอิ๋งจั่งซี้พี่น้อง หลายคนกะได้ดีไปนะคะ กะอันนี้ก็เป็น เอิ้นว่าความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อของไผของมัน แล้วแต่บุคคลเนาะพี่น้องเนาะ บางคนอาจสิบ่เชื่อในเรื่องแบบนี้กะบ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ว่านี่คือความคิดเห็น นี่คือโพสต์ของ FC แฟนคลับนะคะ ที่อยากจะเอิ้นว่าแบ่งปัน อยากสิบอกต่อๆ กัน อยากสิบอกให้ FC แฟนคลับได้รู้นะคะว่า เออ อุ๋งอิ๋งน้องไม่ธรรมดาจริงๆ นะนะคะ ก็ตามที่ FC แฟนคลับหลายคนพากันได้ว่านั่นนะคะพี่น้อง ว่ามือน้อยๆ อุ๋งอิ๋งนี่ ถึงแม้ว่าจะมีคนมาบูลลี่น้องว่ามือน้องแบบพิการนะคะ น้องไม่ครบ 32 ถึงแม้ว่าสิมีคนมาว่าให้น้องจั่งใดก็ตาม แต่ว่าแบบในสายตาของ FC แฟนคลับ พ่อฮักแม่ฮักหลายท่านหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ กะพากันเชื่อนะคะว่ามือนี่ละ มือที่หลายคนพากันว่าให้นี่ละ เป็นมือโชคมือหมานนะคะ แล้วกะห้ามดูถูก คันคนที่ว่าให้ก็ขอให้กลับเข้าไปหาคนที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะค่ะ กะถือว่าเป็นเรื่องราวที่เอิ้นว่าอัศจรรย์อีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่อัศจรรย์จริงนะคะ ก็บ่คิด แอดมินก็บ่เคยคิดนะคะว่า มือของผู้หญิงคนหนึ่ง มือของเด็กน้อยผู้หนึ่งสิให้โชคให้ลาภ FC แฟนคลับหลายคนได้ขนาดนี้ จนแบบได้เห็นหลายๆ คนพี่น้องเอามาเว้าต่อๆ กันนะคะ จนตอนนี้นี่รู้แล้วว่าอุ๋งอิ๋งน้องบ่ธรรมดาอีหลีค่ะพี่น้อง ตอนนี้กะเอิ้นว่าติดตามนะคะ แล้วก็จะรอซัพพอร์ตแบบน้องแบบนี้ตลอดไปนะคะ กะสิเอาความเคลื่อนไหวของน้องเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังแบบนี้อยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าเป็น FC อีกคนหนึ่งที่แบบกะติดตามอุ๋งอิ๋งทุกมื้อนะคะพี่น้อง กะติดตามน้องนะคะ แล้วกะได้เอาข่าวมาบอกให้ FC แฟนคลับได้ฟังกัน ก็ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ นะคะ นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ว่าได้มาติดตามอุ๋งอิ๋ง แล้วจะมีเรื่องให้เราได้ลุ้นอยู่ทุกวันสำหรับเด็กน้อยคนนี้ แล้วก็เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งน้องสิดังแบบนี้ตลอดไปอย่างแน่นอนนะคะ นั่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอเข้ามาสวัสดีค่ะ